มาครับเพื่อนซีมาทำข้าวกันนะวันนี้มาผัดเผ็ดปลาดุกนะคะเพื่อนซี ผัดเผ็ดปลาดุกใส่ ผักรวม ใส่มะเขือใส่ ข้าวโพดอ่อนด้วยนะคะเพื่อนซีพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกแกงเลยนะพี่น้อง ใส่พริกแดงๆรวมกันไปเลยเนี่ย กับกระชายที่หั่นนะเพราะพวกนี้มันจะสุกช้านะ ผัดรวมกับพริกแกงไปเลย ปลาดุกเป็นปลาดุกสดผัดเผ็ดปลาดุกสดนะพี่น้องไม่ต้องใส่เครื่องเยอะหน่อยนะ ไม่เหม็นคาว ผัดปลาเดี๋ยวให้เอาไอ้นี่ลงนะพี่น้อง ไอ้ กระโพดอ่อน กระโพดอ่อนจะสุกช้า น้ำตาล ช้อนหนึ่งช้อนครึ่งอะ เทมามันเค็ม พา พากับพริกไทยอ่อนไว้ใส่ทีหลัง ให้มันสุกแล้ว อันนี้ แป๊บนึงค่อยใส่ไอ้นี่ต่อไปนี่มันดูลงนี้ เทเลยพี่น้องสุกแล้ว ไทยเม็ดพริกไทยสดนะครับพี่น้องอันนี้ แค่นี้แหละ สุกแล้วพี่น้อง พี่น้อง ค่ะวันนี้ก็มีผัดเผ็ดปลาดุกนะคะพี่น้อง ใส่ผักรวมนะคะพี่น้องมีนี่ มีข้าวโพดอ่อนมีมะเขือค่ะพี่น้อง ใส่พริกไทยสดด้วยนะคะพี่น้อง ก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้องอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ไม่หิวข้าวแล้วพี่น้องสายมากแล้วเนี่ย อร่อยมากพี่น้อง ตอนตำเครื่องมาได้ให้พี่น้องดูค่ะ ว่ามันที่มันแคบก็เลยไม่ได้ให้พี่น้องดู ตำเองนะพี่น้องตำเครื่องเอง ซื้อซื้อมาซื้อมันไม่ไม่เผ็ดแล้วก็มาตำเองเครื่องเทศมันจะอร่อยกว่าพี่น้องมีพริกไทยสดด้วย ปลาพี่น้อง ไทยสดมากเลยน้องอืม อร่อยทั้งเผ็ดเลยครับพี่น้อง ทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ยอดเลย โอ้เผ็ดมากเพื่อน เอฟ ซี พี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุกสุดยอดเลย ตำเครื่องเทศเองโอ้โหเผ็ดจริงนะพี่น้อง ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ขิงใส่ขิงด้วยนะพี่น้องเนี่ย ใส่ขมิ้นด้วยโอ้โหใส่ทุกอย่างเลย แซ่บพี่น้อง กระชายตำใส่เป็นโอ้โหทั้งพริกไทยสด เยี่ยมเลยพี่น้อง ก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้องจะมีกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปค่ะขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองนะคะพี่น้อง เดินทางไปไหนปลอดภัยอันตรายนะทั้งปวงนะคะพี่น้องขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ